ด่วนแอดปกรณ์ออกมาโต้กับแอดหนิงบอกว่าอย่าหาทำถ้าคุณไม่มีหลักฐาน เพราะว่าผมไม่เคยพูดให้ใครไปทำร้ายลุงพลหรือฟาดลุงพล มีหลักฐานอะไรเอามา และเรื่องข่มขู่ผู้หญิงคนนั้นผมก็ไม่เคยข่มขู่ มีหลักฐานอะไรเอาออกมา ฟังให้จบนะคะ แอดปกรณ์บอกว่าอย่าหาทำถ้าคุณไม่มีหลักฐาน ฟังแล้วก็รู้เลยนะคะว่าสิ่งที่นางสงสัยอยู่ก็คือแผนทำร้าย ทำร้ายแอดปกรณ์เหมือนตอนที่เขาทำร้ายนาง เขาจะส่งมีคนเข้ามาตีสนิทนางอย่างนี้ล่ะค่ะ มาเป็นแอดมินให้ แล้วก็รวมตัวกันมาทำให้เรารักมาหลอกล่อเอาข้อมูลหรือมาให้เราช่วยเหลือ สุดท้ายส่งโน่นส่งนี่ไปให้คนอื่นฟังแล้วก็ใส่ร้ายเรามาตลอด แอดปกรณ์ต้องพิสูจน์ให้เห็น แต่ตอนนี้แอดปกรณ์พิสูจน์แล้วนะคะ และออกมาโต้แล้วว่าผมไม่ยอมให้ใส่ร้ายข้างเดียวอ้าวฟังกันเลยนะคะ มี อี พี สอง นี่เป็น อี พี แรกนะคะ ฟังให้จบนะ แล้วคุณจะเข้าใจค่ะ
ท่านหนึ่งเขาส่งไลฟ์สดของแอดหนิงมาให้ผมนะฮะแล้วก็ผมก็เปิดฟังแล้วเพราะว่าหัวข้อก็ขึ้นคำว่าปกรณ์ชัดเจนนะครับเรื่องของเรื่องก็คือว่าได้มีการไปโทรนะฮะโทรไลน์หรือโทรศัพท์หรืออะไรก็ไม่รู้แหละฮะแล้วก็มีการบันทึกเสียงของอ่าผู้หญิงนะฮะคนหนึ่งนะฮะแต่ในนั้นในชื่อนะที่ปรากฏในในชื่อนั้นก็คือใช้คำชื่อว่าปาเก้ซึ่งถามว่ารู้จักไหมต้องรู้จักแน่นอนเพราะว่าเขาคืออดีตแอดมินในห้องผมนะครับนะครับอดีตแอดมินในห้องผมซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เขาจะอ่าไม่ได้เข้ามาที่ห้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาก็นั่นแหละครับมีการผมเนี่ยมีช่องสำรองอยู่ช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งให้เขานะครับส่งให้เขาเพราะเขาเป็นคนบอกเองว่าเขาอยากจะมีช่องแล้วก็อยากจะทำช่องเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับลูกเขานะครับสร้างรายได้ให้กับลูกเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ให้ไปนะครับให้นี่คือให้ไปนานแล้วนะฮะผมมองว่าไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม เดือนนะครับชื่อเดิมของช่องนี้มันชื่อช่องว่าช่องปกรณ์ภักดีธรรม วี สอง นะครับนั่นแหละครับก็ส่งให้มอบให้ไปตั้งนานแล้วนะครับเพราะมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเขา ต้องการที่จะสร้างรายได้สร้างช่องหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นการสร้างรายได้ให้เขานะครับก็มีความรู้สึกว่าก็ให้เขาไปใช้เพราะตัวผมเองเนี่ยมันก็มีช่องหลักอยู่แล้วนะครับนั่นแหละครับแล้วก็จนลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปไม่ได้มีอะไรจนวันที่มันเกิดเรื่องนั่นก็คือ มีประเด็นว่า มีการแคปหน้าจอว่าช่องข้างบนนี่มีคำว่าชื่อปาเก้ช่องข้างล่างมีชื่อคำว่าฟาดทุกฝ่ายแล้วก็มีการส่งต่อต่อกันไปจนสุดท้ายมามีการส่งมาแจ้งป่าช่างแม่งว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับตรงนี้มันคืออะไรเป็นในลักษณะการสร้างช่องขึ้นมาเพื่อที่จะนะฮะ หาประโยชน์สองทางหรือไม่นะครับตรงนี้ผมก็นั่นแหละครับก็เมื่อตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็ได้โทรไปอ่าไม่ใช่เรียกว่าโทรทั้งโทรแหละโทรด้วยแล้วก็มีการไลน์แชทไลน์ไปด้วยว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเรื่องพวกนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแคปนี้นะครับมันถึงมีการส่งต่อแล้วส่งไปให้ใครนะครับและจุดประสงค์เนี่ยตรงนี้มันคือเพื่ออะไรนะครับแต่มันก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะฮะเขาก็บอกว่าเขาจำไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าส่งให้ใครเพราะเขาเคลียร์แชทไลน์วันต่อวันนะครับโอเคข้อมูลต่างๆนานาพวกนี้ที่มีการนะครับ ส่งต่อเนี่ยนะครับที่มีการส่งต่อเนี่ยนะฮะให้กับทางป่าช่างแม่งเนี่ยนะฮะผมก็ได้แคปคุยแชทไลน์แชทไลน์คุยกับเขาแล้วผมก็แคปข้อความพวกนี้แหละส่งให้ป่าช่างแม่งดูว่าผมคุยมาประมาณนี้เขาไม่ได้รู้ว่าเป็นส่งให้ใครแต่เขาก็บอกว่าเขาคุยด้วยไม่กี่คนอันนี้คือประเด็นนะเขาคุยด้วยไม่กี่คนนะครับประเด็นก็คือเขาคุยด้วยไม่กี่คนผมก็ได้ข้อมูลแค่นั้นก็ส่งให้ป่าช่างแม่งแค่นั้นนะครับโดยที่เราก็ยังสงสัยอยู่ทุกวันว่าข้อความตรงนี้เขาแคปส่งให้ใครแล้วมันถึงมีการส่งต่อส่งต่อส่งต่อกันไปนะครับส่งต่อส่งต่อกันไป โดยประมาณนี้ครับนะครับแล้วก็ป่าช่างแม่งแกก็เอาไปทำคลิปนะฮะซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยแกก็คงต้องการที่จะค้นหาความจริงของแกนั่นแหละนะครับส่วนที่ทางแอดหนิงถามผมว่าแล้วทำไมผมไม่ออกมาชี้แจงผมมองว่าผมก็ชี้แจงได้ผมก็จะเคลียร์ไปเรื่องๆแต่เรื่องนี้ป่าเขาเอาไปพูดหรือเอาไปลงคลิปแล้วเนี่ยก็ให้ป่าทำไม่งั้นจะขึ้นไปชนไปชนกันมานะครับผมก็ชี้แจงในประเด็นดราม่าต่างๆนานาที่ตามที่ทราบไปนั่นแหละนะฮะ นี่คือข้อที่หนึ่งนะว่าทำไมผมถึงไม่ได้มาทำคลิปหรือออกมาชี้แจงเพราะป่าแกทำอยู่นะครับแล้วก็ข้อมูลผมก็ส่งไปให้แล้วนะครับข้อที่สองก็คือจากการสนทนาที่แอดหนิงบอกว่าอันนะฮะได้คุยกับผู้หญิงคนนี้แล้วผมไปข่มขู่ช่วยเอาหลักฐานมาหน่อยว่าผมไปข่มขู่อะไรผมไม่เคยข่มขู่เขาผมจะไปข่มขู่เรื่องอะไรจะไปทำอะไรเขาได้ครับ ทุกวันนี้ทุกอย่างมันเริ่มโผล่ออกมาโผล่ออกมานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแคปตรงนี้นะฮะมีการแคปตรงนี้ส่งให้ใครเราไม่รู้จนถึงวันนี้ก็ยังไม่รู้แต่เขาก็ว่าสงสัยคนนั้นสงสัยคนนี้แต่ที่ผมไม่ออกมาพูดเพราะว่ามันไม่มีหลักฐานแต่คำพูดของเขาที่เขาบอกว่าน่าจะส่งให้คนนั้นน่าจะส่งให้คนนี้อันนี้ผมเอามาพูดไม่ได้แต่แค่ได้แต่แค่ตั้งข้อสงสัยว่ามันเป็นแบบนี้นะครับรวมถึงอ้าวแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้จะต้องโทรไปหาอ่าคุณนาทีซึ่งอันนี้ขออ้าวอ้างชื่อถึงนะฮะเพราะว่าเมื่อวานคุณนาทีมีการไลฟ์สดและมีการบอกว่าชื่อปาเก้เนี่ยโทรไปหาเขาแล้วก็น่าจะเป็นการคุยถึงเรื่องราวของผมต่างๆเนี่ยมันมีหลายๆเรื่องผมก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้จุดประสงค์ต้องการอะไรนะครับต้องการอะไรหรือมีความต้องการแบบไหนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะผมก็ได้บอกป่าช่างแม่งว่าอ่านี่แหละครับมันมีการคุยกันแบบนี้แหละผมก็ยังไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่ตัดผ่านมาเนี่ยข้อมูลต่างๆนานาที่ผมได้รับทราบจากเขาเนี่ยไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงแล้วเพราะเขาบอกว่าเขาไม่คุยไลน์กับใครมีไลน์ไม่กี่คนแต่เราเริ่มเห็นตัวละครเริ่มออกมาแล้วล่าสุดนะครับก็ที่โทรไปคุยกับแอดหนิงนะฮะโทรไปคุยกับแอดหนิงหรือแอดหนิงโทรไปหาเขาก็ไม่รู้แล้วบันทึกเสียงผมอยากจะถามแอดหนิงอันนี้ชัดเจนนะอยากจะถามว่าหลักฐานที่บอกว่าผมไปขู่เขาเนี่ย มีหรือไม่ถ้ามีเนี่ยนะฮะให้เขาส่งและให้เขาไปแจ้งความหรือไปลงบันทึกประจำวันหรือจะทำอะไรก็ได้เพราะผมไม่เคยข่มขู่ผู้หญิงคนนี้นะครับถามด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงเพราะต้องการทราบข้อมูลจะได้นำมาชี้แจงให้มันชัดเจนนะครับสองก็คือบอกว่าทำช่องมาจะฟาดใครแล้วฟาดใครจะไปฟาดอะไรฮะมีการโยงไปถึงว่าจะไปฟาดลุงพลป้าแตนแล้วจะไปฟาดทำไมทำคลิปช่องแบบนี้ออกมานะฮะถ้ามีหลักฐานว่าทำคลิปช่องนี้เพื่อที่จะฟาดลุงพลป้าแตนเอาหลักฐานออกมาครับเพราะว่าเวลาผมถามหาหลักฐานอะไรมาเนี่ยเขาไม่เคยมีหลักฐานอะไรมาให้ผมได้เลยอย่างเช่นว่าแคปนี้ส่งให้ใครเขาบอกเคลียร์เคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์หน้าจอวันต่อวันวันต่อวันซึ่งตรงนี้แหละมันก็เป็นการเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกผิดปกติมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะครับดังนั้นเวลาที่แชทไลน์อะไรไปกันเนี่ยนะครับคุยได้คำตอบแบบไหนผมก็ส่งให้ป่าช่างแม่งแล้วนะครับว่าเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะฮะเพียงแต่ล่าสุดที่ป่าช่างแม่งบอกว่าลองถามเขาอีกทีว่าเป็นใคร และบันทึกเสียง อันนี้ผมไม่ได้บันยังไม่ได้บันทึกนะฮะตรงนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าอ่า ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแอดหนิงทำแบบนั้นเนี่ยแอดหนิงได้ถามรอบด้านหรือยังนะครับแล้วก็เป็นการเป็นประเด็นที่ออกมาพูดแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นการใส่ร้ายผมโดยตรงนะผมมองว่าตรงนี้มันจะต้องเอายังไงก็ได้ครับเอาหลักฐานเอาอะไรมาพูดให้มันชัดเจนไม่ใช่ไปฟังคนคนหนึ่งแล้วก็มาตีความว่าผมเป็นแบบนั้นผมถึงบอกว่าเอาหลักฐานมาคุยเอาหลักฐานมาชี้นะครับเพราะหลังๆมาเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยผมถ้ามันเดินดราม่าอะไรผมมักจะปล่อยผ่านแต่เรื่องนี้ผมว่าผมปล่อยผ่านไม่ได้และจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มีการค้นหาในเชิงลึกอยู่แล้วนะครับว่าจริงๆเขาส่งให้กับใครอะไรยังไงและข้อมูลทุกอย่างผมก็ส่งให้ป่าช่างแม่งนะครับดังนั้นถ้าแอดหนิงจะมาทำแบบนี้แล้วก็เป็นการลักษณะมาขึ้นชื่อผมชัดเจนแล้วก็เป็นการลักษณะมา discredit กันอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะนะเพราะว่าข้อมูลที่แอดหนิงได้มาเนี่ยคือเป็นการคุยอยู่ฝ่ายเดียวคุยอยู่ฝั่งเดียวอะ แล้วเขาพูดอะไรมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงว่าเรื่องที่บอกว่าไปข่มขู่หรือไปทำอะไรเนี่ยแล้วจะไปขู่เพื่ออะไรครับผมจะไปขู่เพื่ออะไรนะครับผมก็ถามเขาไปดีๆนี่แหละว่าเขาแคปส่งให้ใครเพราะว่าประเด็นตรงนี้มันเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหลายๆอย่างนะครับมันตีความไปได้หลายๆอย่างเลยและอีกอย่างหนึ่งถ้าบอกว่าผมข่มขู่เอาหลักฐานมาสองทำช่องเขาเป็นคนยกช่องให้เขาไป เขาจะไปทำช่องไปทำอะไรก็ทำไปแต่จะบอกว่าจะทำช่องขึ้นมาฟาดลุงฟาดป้าอันนี้ไม่มีความเป็นจริงถ้ามีเอาหลักฐานมาโชว์ครับว่า ไอ้ช่องตรงนี้มันทำยังไงเพราะว่าช่องผมมอบให้เขาแล้วนะฮะส่วนที่เขาจะมาบอกว่าช่องนี้ฟาดหรือไม่ฟาดหรือพวกคุณเข้าใจกันไปเองเนี่ยผมไม่รู้แต่ไม่มีแน่นอนสำหรับผมนะฮะเอาชีวิตครั้งนี้เป็นเดิมพันนะครับผมบอกไว้เลยว่าผมจะใช้เรื่องราวพวกนี้เป็นเดิมพันว่าถ้าสมมติมันมีเรื่องราวพวกนี้เกิดจริงๆหนึ่งผมข่มขู่เขาสองผมต้องการสร้างช่องขึ้นมาฟาดลุงฟาดป้าเนี่ยโอเคตอบมาเลยครับนะครับอ่าแล้วอีกเพิ่มอีกอันหนึ่งที่ผมได้ยินในคลิปนั่นคือสามว่าผมไปด่าคนนั้นด่าคนนี้นะครับมีหลักฐานไหมผมด่าใครนะครับผมด่าใครนะครับผมมีความรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้วสำหรับผู้หญิงคนนี้ที่โทรคุยกับคนนั้นโทรคุยกับคนนี้พูดแบบนั้นพูดแบบนี้แล้วมันมีความเป็นจริงอะไรบ้างนะครับส่วนแอดหนิงนะครับในการที่จะอ่าไปคุยแล้วก็ฟังข้อมูลฝั่งเดียวแล้วก็มาพูดถึงผมแบบนี้ผมเสียหายนะแอดหนิงนะเช็คไปให้จบฮะเช็คเช็คไปให้สุดครับเอาไปให้สุดครับไหนๆก็ไหนๆแล้วก็จะถ้าจะเช็คว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยที่ว่ามีการแคป account ต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะมันเกิดขึ้นได้ยังไงหรือมันไปตรงไหนอะไรยังไงถามเขาให้ได้ครับว่าเขาส่งให้ใครแล้วเขามีจุดประสงค์อะไรต้องเช็คตรงนี้ก่อนเพราะว่าเครื่องนั้นเนี่ยมันออกมาจากโทรศัพท์เขาเขาแคปขึ้นมาเนี่ยเขาจะส่งให้ใครอย่าบอกนะว่าส่งมาให้ผม เพราะถ้าส่งมาให้ผมเนี่ยมันจะไปถึงมือคนอื่นๆเพื่ออะไรนะครับตรงนี้ นะครับข้อที่สองคำว่าข่มขู่ผมโทรไปข่มขู่อะไรเขาผมไม่เคยมีข่มขู่แต่เพียงแต่ไลน์ไปแล้วก็ชี้ให้เขาเห็นว่านี่มันคือปัญหาและต้องการรู้ว่าเขาคือใครเอ่อต้องการไม่ใช่ว่ารู้ว่าเขาคือใครรู้ว่าเขาต้องการรู้ว่าเขาส่งให้ใครนะครับตรงนี้นะครับเป็นประเด็นพวกนี้ถ้า คิดว่ามันมีหลักฐานว่าผมไปข่มขู่เนี่ยเอาหลักฐานมาเถอะครับนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องราวหลายๆสิ่งหลายอย่างแอดหนิงผมขอเตือนนะฮะคุณจะเช็คเช็คให้สุดไปเลยแล้วเอาความจริงมาพูดอย่ามาใส่ร้ายผมแบบนั้นนะครับมันเป็นข้อมูลที่มันมันมันเป็นเชิงที่ผมใช้คำว่าบิดเบือนได้เลยนะนะครับแล้วผู้หญิงคนนี้โทรหาใครบ้างติดต่อใครบ้างแม่ตัวละครมันเริ่มมีมาเยอะมากขึ้นแล้วและอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงคนนี้ผมก็เป็นคนเป็นคนมาขอไลน์ผมนะครับขอไลน์ผมว่าอยากจะติดต่อแอดหนิงในการที่จะซื้อบ้านมงบ้านแมวให้ผมก็ส่งให้ติดต่อกันเองอันนี้ผมผมรู้ผมทราบดีแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมีประเด็นอะไรนะครับและอีกอย่างหนึ่งการด่าใครลับหลงลับหลังเนี่ยเอาหลักฐานมาครับว่าด่าอะไรนะฮะด่าใครอะไรยังไงแล้วถ้าสมมติว่าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าผมจะพูดถึงใครแบบนั้นพูดถึงใครแบบนี้หรือทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เอาหลักฐานมานะครับอย่าไม่ใช่ว่าไปฟังเขาแล้วจะเชื่อเขาทุกอย่างคุณและคุณบอกว่าโอ้ลูกเขาเล็กผมจะไปข่มขู่ผมไม่เคยข่มขู่ผมเอ็นดูเสียด้วยซ้ำผมถึงให้ช่องไปเพราะเขาบอกว่าอยากจะทำช่องมาเพื่อที่จะได้มีรายได้เสริมตรงนี้เลี้ยงลูกเขา นะครับดังนั้นจะพูดอะไรให้มีหลักฐานหรือกรองให้ชัดก่อนหรือสืบให้รอบด้านก่อนไม่ใช่มาลงแบบนี้แบบนี้มันเป็นการ discredit กันโดยตรงนะครับแอดหนิงผมขอฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ไม่เคยคิดไม่ดีกับคุณนะผมคิดว่าคุณเนี่ยก็คือเหมือนนะฮะเหมือนน้องเหมือนอะไรที่ร่วมรู้จักกันมาในโลกใบนี้นะฮะก็นั่นแหละครับแต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่คุณทำอยู่คิดใหม่ครับไปสืบให้ชัดก่อนอย่ามาลงแบบนี้เอาให้ชัดเอาให้ชัวร์ให้เขาเอาหลักฐานมาโชว์ครับว่าผมข่มขู่เขายังไงนะครับหรือแคปตรงนั้นนะคุณเช็คให้เขาให้ได้สิว่าเขาส่งให้ใครเขามีหลักฐานให้คุณไหมว่าเขาส่งให้ใครทั้งๆที่ผมพยายามตามมานะครับและข้อมูลทุกอย่างเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าผมไปพูดแบบนั้นแบบนี้กับป๋าช่างแม่งผมส่งให้ป๋าช่างแม่งตามข้อเท็จจริงเรื่องนี้ผมไม่ได้เริ่มต้นนะครับป๋าเขาส่งมาถามว่านี่คืออะไรผมว่าอ๋อช่องนี้ผมมอบให้กับคนคนนี้ชื่อปาเก้นี่แหละนะครับเขาอยากทำช่องนะครับหลังจากนั้นมันมันก็มีประเด็นมาเรื่อยๆทำที่ทำไมผมไม่ออกมาพูดก็เพราะป๋าเขาทำช่องอยู่เออไม่ใช่เขาทำช่องเขาทำคลิปลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมจะออกมาพูดเพื่ออะไรแต่ผมก็จะส่งข้อมูลให้ว่าผมได้คุยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะนะครับเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เรื่องราวต่างๆมันดำเนินการมาอย่างไรนะครับแต่ที่งงที่สุดก็คือว่าการที่ไปคุยแบบนี้เอาหลักฐานมานะครับผมถึงบอกนะครับเอาหลักฐานมาเรื่องของ อืมว่าผมไปข่มขู่อะไรสองผมไปว่าใครอะไรสามผมสร้างช่องนี้มาจะมาเล่นลุงพลป้าแตนเนี่ยอันนี้อันนี้คุณคุณคุยกันสองคนนะผมมองว่านะครับเอาหลักฐานมาโชว์ครับสำหรับผมเองเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ผมเชื่อว่านะฮะผม ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับไม่ได้ทำอย่างนั้นแน่นอนแล้วใน คลิปนี้ผมก็จะลงข้อความแชทนะฮะที่ผมได้สอบถามเข้าไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับถึงแม้เสียงไม่ได้บันทึกแต่มันก็จะมีแชทที่ทำขึ้นมาที่ผมทำในลักษณะแคปออกมาเนี่ยนะฮะแคปออกมาเนี่ยไว้เป็นหลักฐานนะครับซึ่งเขาก็ตอบผมไม่ได้ตอบใครไม่ได้ผมก็ไปให้คำตอบกับป๋าไม่ได้ว่าตรงนี้คนคนนี้เนี่ยแคปยังไงแล้วผมก็ยังส่งข้อมูลให้เขา add ไลน์ไปคุยกับป๋าโดยตรงนะว่ามันคืออะไรต่างๆนานาเรื่องอะไรแล้วก็เป็นส่งยังไงให้ใครผมก็ไม่รู้หรอกเขาก็ไปคุยกันแล้วนะฮะเขาก็ไปคุยกันแล้วแต่ผมเชื่อว่าป๋าก็ไม่ได้คำตอบอยู่แล้วไม่งั้นป๋าก็คงไม่กลับมาถามผมนะครับว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยป๋าส่งให้ใครไปแล้วนะฮะส่งให้ใครไปแล้วส่งให้ใครอะไรยังไงนะครับผมก็มองว่าเรื่องนี้ ถ้าจะเคลียร์เคลียร์ให้ชัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็คงไม่แปลกใจฮะนะฮะผมก็คงไม่แปลกใจละถ้าสมมติว่าเขาสามารถที่จะโทรไปหาคนนั้น โทรหาคนนี้ ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะคิดดีกับผมละนะครับ แล้วก็เป็นการใส่ร้ายนะ ผมใช้คำว่าใส่ร้ายเลยนะครับคำว่าที่ผมไปข่มขู่เขาเนี่ย หรือคำว่าที่ผมจะลักษณะทำช่องทำอะไรแล้วก็ฟาดทุกฝ่ายคำว่าที่เขาบอกว่าฟาดทุกฝ่ายของเขาเนี่ยมันคือฟาดอะไรต้องถามเขาด้วยนะฮะว่าฟาดทุกฝ่ายคือฟาดใคร แล้วสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำคลิปมานะครับเขาทำคลิปมาเนี่ยเขาจะทำอะไรกันแน่นะครับ สิ่งตรงนี้ผมมองว่าผมจะเคลียร์ประมาณแค่นี้ แต่ถ้ายังไม่จบหรือยังไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงมาเนี่ยผมถือว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับคุยอยู่ฝั่งเดียว แต่ไม่ได้เอาข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งเลย ซึ่งผมก็มีหลักฐานนะครับที่ผมจะลงให้เห็นก็คือหลักฐานการแชทไลน์ดังนั้นถ้าแอดหนิงจะคุยหรือพาดพิงถึงผม คุยกับผู้หญิงคนนั้นให้เอาหลักฐานมาด้วยนะครับ